สวัสดีครับ
ครับ
ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมหนึ่งนะครับหนึ่ง SC Group นะครับเป็นผู้ที่ดูแล เกี่ยวกับอุปกรณ์มอเตอร์สปอร์ตนะครับใน product ที่ทาง SC Group นำเข้ามาจำหน่ายในประเทศไทยนะครับผม
HC Group มี product อะไรบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนนี้เนี่ยหลักๆคือเขาคือ HC Group หลักๆเลยเนี่ยคือทำเกี่ยวกับอุปกรณ์มอเตอร์สปอร์ตทุกประเภท นะครับตั้งแต่หัวจนเท้าเลยก็ว่าได้
ตั้งแต่พูดง่ายๆหมวกกันน็อก
ยันรองเท้าเลย
มือเท้า
ใช่ครับแล้วก็ ในส่วนของตัวรถก็มีอย่างเช่นเบาะ belt พวงมาลัยตรงนั้นนะครับ แบรนด์ที่เราที่ทาง SC Group รับผิดชอบอยู่ในเมืองไทยนี่นะครับก็คือ มี Sparco นะครับ Momo Sabelt นะครับอันนี้คือหลักๆเลยแล้วก็จะมีในส่วนของฟังก์ชัน section อื่นๆที่ HC Group เล็งเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตในเมืองไทยก็คือ Class OS OS Chicken นะครับครับผมใช่แล้วก็
สามแผ่นสี่แผ่นหมด
มีหมดครับแล้วก็เป็น cool shirt นะครับเป็น cool suit นะครับแล้วก็เป็นชุดแต่ง Ink Plus One
นี่
ใช่ครับ
ล้อแม็กก็มีเห็นว่าแล้ว
ล้อแม็กก็มีครับล้อแม็กก็มี
งั้นเดี๋ยวช่วยอธิบายมิสเตอร์ทีหน่อยว่า อุปกรณ์ที่บอกว่า FIA FIA ที่ถูกต้อง ตามการแข่งขันเนี่ย FIA นี่มันคืออะไรครับ
พูดให้เข้าใจง่ายๆเลยแล้วกันนะครับก็คือ FIA เนี่ยเป็นมาตรฐาน ที่เกี่ยวกับความปลอดภัย นะครับไม่ว่าจะส่วนของทางสนามแข่งเองก็มีมาตรฐาน FIA ซึ่งตรงนั้นเขาก็มี item บอกอยู่ว่าอะไรเป็นอะไรบ้างแต่ในส่วนของตัวนักแข่งเองหรือว่ารถแข่งรถที่ใช้แข่งเองเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยFIA ที่จะบังคับใช้เนี่ยก็คือจะมีเบาะ
บอก
นะครับมี belt อันนี้หลักๆเลย
เร็ว
นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนักแข่งเองอันนี้สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ
สำคัญ
ก็จะมีชุดแข่ง
คู่แข่ง
balaclava คือหมวกกันน็อกหมวกตัวเนี้ยครับตัวสีแดงเนี่ยนะฮะแล้วก็
ห้าห้า
ชุดรองเท้าถุงมือนะครับผมตรงนี้เป็นอุปกรณ์ที่กันไฟแทบทั้งสิ้น
รองเท้า
ก็คือ FIA นี่พูดง่ายๆอุปกรณ์กันไฟ
ถ้าเข้าใจง่ายๆคืออุปกรณ์กันไฟประมาณนั้น
แล้วมันจะกันไฟได้กี่วินาทีนานไหมถ้าไฟเกิดไฟไหม้พอดีเหตุอ่าฮะ
กันไฟได้กี่วินาทีเนี่ย คร่าวๆเลยเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 7-10 วินาที
7 ถึง 10 วิ
ใช่อาจจะดูว่าน้อยนะ
ก็ถือ
ว่าคือเวลาเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงเนี่ยทุกอย่างมันเร็วเร็วมากนะครับก็
เร็วอ่าฮะ
7-10 วินาทีคือ
ก็ถือว่า
เพียงพอแล้ว
นะฮะใช่ใช่ ทางผู้ผลิตเองเนี่ยก็ได้ออกแบบดีไซน์ออกมาแล้วแหละคำนวณออกมาแล้วว่าเวลาขนาดเนี้ยเหมาะสมกับความปลอดภัยที่นักแข่งต้องออกมาจากรถแล้ว
7 วินาที
ใช่
วินาที
ใช่ครับประมาณนั้น
งั้นเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างเลยว่า FIA ของอุปกรณ์ทีละอย่างมันดูยังไงมียังไง
ได้ครับ
ถ้าเริ่มจากรองเท้าก่อนครับ
รองเท้าเนี่ย คือ มาตรฐานของรองเท้า ที่เป็น FIA นะครับจะบุด้านในด้วยผ้า Nomex
ถ้านอน
ใช่ผ้าตัวเนี้ยเป็นผ้าที่กันไฟเป็นผ้า Nomex กันไฟแล้วก็จุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือตัวเพจ นะครับตัวเพจของตัวรองเท้าเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าเป็น
นะ
FIA Standard มาตรฐานคือ 8856-2000
คือ
คือมาตรฐานตัวเนี้ยจะใช้ไปเลยไม่มีวันหมดอายุ
อืม
ครับไม่มีวันหมดอายุเลยตัวนี้ใช้ไปเลยจนกว่ามันจะชำรุดเสียหายไปก็
คือพูดง่ายๆว่าใช้ตลอด
ใช่ครับใช้ได้ตลอด
ปีคือก็ผ่านกติกาการแข่งขันได้ตลอด
ใช่ครับ
เมื่อมีเพจ
บอก
ใช่ฮะเวลาที่กรรมการตรวจสภาพ FIA เนี่ยเขาจะอิงจากเพจตัวนี้เป็นหลัก และดูจากสภาพรองเท้าดูจากวัสดุที่ใช้บุภายใน
อืม นะฮะ
นะครับผม แล้วก็โอเคอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างรองเท้าสองคู่เนี้ย
ครับ
สองชนิดเนี้ยนะครับ จะเห็นความแตกต่างคือในเรื่องของการดีไซน์
ตาย
นะครับ ตัวนี้เป็นดีไซน์เขาเก่าที่ยังใช้เชือกกันอยู่
อือฮะ
นะครับอันนี้ก็มันมีมานานแล้วในระบบนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ย
อ่าฮะ
จะเป็นดีไซน์ใหม่ซึ่ง จะไม่ใช้เชือกแล้วจะใช้เป็นตีนตุ๊กแก
ตุ๊กแก
ใช่ซึ่งสะดวกในการสวมใส่
แล้วผ่านมาตรฐาน FIA ไหม
ผ่านครับผ่านมาตรฐาน FIA ครับ รองเท้าแข่งที่เป็นมาตรฐาน FIA เนี่ยที่พื้นรองเท้าตรงนี้นะครับจะมีเพจเป็นโลหะซึ่ง จะป้องกันฝ่าเท้าเราในกรณีที่ เกิด ขาคันเร่งขาเบรกคลัตช์อะไรมันทิ่มเท้าเราฮะ
จะไม่ทะลุ
ใช่ครับจะไม่ทะลุ
แล้วทำไมต้องมันพื้นมันต้องบางกว่ารองเท้าทั่วไป
ต้องบางครับเพื่อต้องการให้
feeling เหรอ
เราสัมผัส ตรงอัตราเร่งได้เร็วใช่ครับ
ไม่เร็วอ๋อ
ได้เร็ว
ไม่น่ารองเท้าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้รองเท้าแข็ง
ครับผมดูตามมุมนะครับตามเหลี่ยมตามมุมตรง
แล้วที่หุ้มข้อขึ้นมานี่เพื่ออะไรอะ
ก็คือจริงๆรองเท้าแข่งเนี่ยจำเป็นต้องหุ้มข้อเลยครับจำเป็นต้องหุ้มข้อเลย
อือฮึ
ก็มันจะช่วยโปรเทคในส่วนของข้อเท้าเราด้วย
ข้อเท้า
อ่าฮะ อ่าครับจบจากรองเท้าเสร็จเรามาดูถุงมือกันต่อแล้วส่วนถุงมือครับ
ถุงมือนะครับถุงมือก็เช่นเดียวกันมาตรฐานตัวเดียวกับรองเท้าเมื่อกี้นี้นะครับผม วัสดุที่ใช้ก็เป็นผ้า Nomex ทั้งสอง layer เลยหมายถึงว่าโอเคผ้าด้านนอกนะครับกับผ้าที่ใช้ด้านในเป็นผ้า Nomex ชนิดเดียวกัน
ถ้าเป็นผ้านอนแม็ก
ใช่ครับเป็นผ้า Nomex ซึ่งผ้าตัวนี้มันมีส่วนผสมของใยคาร์บอน นะครับเป็นไฟเบอร์ และที่ต่างกันอีกอย่างก็คือหน้าสัมผัสของถุงมือเนี่ยนะครับในแต่ละยี่ห้อหรือแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีการดีไซน์ต่างกันไปออกว่าหน้าสัมผัสตัวนี้จะใช้เป็นหนังกลับก็ดีหรือจะเป็น skin เป็นยางก็ดี
แล้วแต่
แล้วแต่คนใส่แล้วแต่คนชอบอะครับ แต่โดยรวมแล้วคุณภาพเนี่ยออกมาก็คือสามารถที่จะใช้พวงมาลัยได้ถนัดแล้วก็กระชับมากขึ้นอยู่แล้ว
นี่ก็คือมีเพจเหมือนกัน
ใช่ครับตัวนี้ก็จะบอกเหมือนกันนะครับเป็นเพจ FIA ตัวนี้
นี่คือถ้าเห็นเพจตัวนี้ปุ๊บก็รู้ได้เลยว่าไม่มีวันหมดอายุ
ใช่ครับใช่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่จะให้ ดูนะครับคือเป็นถุงมือ จะบอกว่าทำไมเห็นถึงความแตกต่างว่าทำไมมันสั้นกับมันยาว
อ่าฮะ
นะฮะจริงๆแล้วตัวเนี้ยมันเป็นถุงมือสำหรับช่าง service นะครับสามารถจะช่างเนี่ยคือจับบางทีจับ header จับเครื่องมันร้อน
ร้อนอ่าร้อน
มันจะต้องมีถุงมือช่วยในการแบบว่า protect มือเรานะครับใช่
นี่การความ
ร้อนด้วยเหรอ
การความร้อนครับคือเราสามารถจะจับ เครื่องจับอะไรได้คือที่มันมีความร้อนจับได้เลย
อ๋อคือรถแข่งมาจอดปุ๊บรีบสวิตช์
ใช่ใส่ถุงมือใช่ครับ
ใช้ถุงมือนี้สูบได้เลย
ไม่ละลายติดมือ
ไม่ครับไม่ละลายติดมือครับแล้ว คือใช้ขับรถได้ด้วยนะฮะตัวนี้คือใช้ขับรถได้ด้วยขับรถยนต์นะครับใช้ขับได้คือจะมีไซส์มีอะไรให้สามารถเหมาะกับสรีระมือเราด้วย
อืม
นะครับผม
คืออันนี้คือมันตัวอย่างจริงๆมีหลายไซส์
ใช่ครับจริงๆก็มีสีมีไซส์ให้เลือกกันอยู่แล้วนะครับ ครับผม
ส่วนของชุดนะครับ
ชุดเนี่ยนะครับคืออันนี้ หัวใจสำคัญเลยสำหรับนักแข่งที่ต้องมีนะครับ
อ่าฮะ
ชุดเนี่ยสมัยปัจจุบันนี้เนี่ยจะเป็นผ้า3 layer แล้ว
สาม layer
นะครับแต่ก่อนยังมีเป็นแค่2 layer
ความหนาใช่ไหม layer
ใช่ครับ layer หมายถึงว่าความหนาผ้าชั้นผ้านะฮะผ้าน้องแม็ก
สาม layer
คือสามชั้น
ใช่ครับยิ่งปลอดภัยกว่าเดิมเลยนะฮะแล้วก็คืออย่างที่บอกครับชุดแข่งเวลาเราดูเนี่ยอย่างสมมติ ใครที่ไม่ทราบเลยว่า FIA เนี่ยเขาดูกันตรงไหนหรือว่าใช้อะไรเป็นเกณฑ์ว่าหมดอายุหรือไม่หมดอายุหรือไม่ผ่าน FIA ให้มองจากดูจากเพจของ FIA เป็นหลักนะครับอย่างที่บอกว่ามาตรฐานตัวนี้เนี่ยจะใช้ไปได้เลยจนกว่ามันจะชำรุดเสียหายไปจะไม่มีวันหมดอายุเหมือนเบาะเหมือนกับ belt
อ่าฮะ
พวกนั้นเขาจะมีวันหมดอายุเดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงหมดอายุดูจากตรงไหนโอเคครับ
อ่าฮะ
ถ้าสมมติถ้าเราใส่แข่งขันจริงเนี่ยแล้วเกิดอุบัติเหตุไฟไหม้ไปแล้ว7 วิแล้วคนมาช่วยทันอ่ะ ชุดนี้สามารถเอากลับมาใส่ได้ไหม
ก็ต้องดูครับดูสภาพว่าเหมาะที่จะกลับมาใช้งานได้ใหม่หรือเปล่า
อ่าฮะ
นะครับบางเคสเนี่ยโอเค ผ้าด้านนอกเนี่ยมีรอยไหม้
อ่าฮะ
มีรอยไหม้นิดหน่อยตรงนั้นนักแข่งก็สามารถกลับมาใช้ได้งานได้
ข้างใน
ใช่ครับผมไม่ถึงข้างในครับไม่ถึงข้างใน
ชุดต่อไปนี่อยากให้อธิบายหน่อยที่นานๆจะเห็นคนใส่สักที
คือชุดนี้นะ
อ๋อตัวนี้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น full suit
ครูสุ
ใช่ ชุดนี้เนี่ย จุดประสงค์เลยเนี่ยคือต้องการ ระบายความร้อนออกจากตัวนักแข่ง
อ่าฮะ
โดยที่เขาจะร้อยท่อ นะครับ
วัดท่อน้ำเนี่ย
ร้อยท่อน้ำครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะครับผมร้อยท่อน้ำไว้ทีนี้มันจะมีเป็น complete set ก็คือเป็นถังน้ำใส่น้ำแข็งเลยครับ
อยู่ในรถอ่ะ
ในรถครับต้องติดอยู่ในรถ
อ่าฮะ
ใส่น้ำแข็งเลย
อ่าฮะ
แล้วก็ในถังตัวนั้นจะมีปั๊มแรงดันนะครับไว้ดันน้ำให้ส่งเข้ามาตามท่อ
ท่อน้ำ
คือตัวนี้เนี่ยนักแข่งเองเนี่ย ให้ความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่ามันใช้ได้ผลอย่างมากเลย ซึ่งเหมาะกับในเมืองไทยเราที่อากาศค่อนข้างร้อน นะครับผม
แล้ววันนี้ในเมืองไทยเนี่ยแข่งใส่กันเยอะไหม
ก็มีครับมีในส่วนของ circuit เนี่ยอันนี้คือแน่นอนอย่างวิ่งรายการ endurance เนี่ยซึ่ง
อ๋อวิ่ง4 ชั่วโมง5 ชั่วโมง
วิ่งกัน6 ชั่วโมงอะไรพวกเนี้ยมัน ต้องจำเป็นต้องใช้ ก็อย่างในวงการ drift เองก็
ก็มีนะ
มีเหมือนกันนะครับคือช่วยได้เยอะให้ร่างกายเรา fresh มากขึ้น
อ๋อ
ใช่ครับคือลดความเครียดลดความกดดันได้เนื่องจากว่าร่างกายเรามันเย็นและมันไม่ร้อน
ใจเย็นหน่อย เย็น ครับผม
ตัวนี้ดีครับ
แล้วส่วนต่อไปนี่คืออะไรอธิบายหน่อย
ต่อไปอันนี้คือเขาเรียกฮานนะครับเขาเรียกฮานคือ
อ่า
ฮานตัวนี้เนี่ยจะ support ตรงช่วงคอช่วงไหปลาร้าตรงนี้นะครับในกรณีที่รถเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำหรือกระแทกด้วยความแรงนะครับ คอเราอาจจะเคลื่อนได้
คือ
ใช่ครับ ไหปลาร้าอาจจะ บาดเจ็บอะไรบาดเจ็บได้นะครับตัวนี้เนี่ยสวมใส่เข้าไปที่ตัวที่คอนะระหว่างคอแล้วก็วิธีการติดตั้งก็คือจะมีเป็นคลิปล็อกตัวนี้ครับติดเข้ากับหมวกนักแข่ง
อ่าฮะ
นะครับล็อกเข้ากับหมวกนักแข่งเวลาสวมใส่ก็คือโทษนะครับลองใส่ได้ นี่ครับลักษณะการใส่คือเป็นลักษณะนี้นะครับจะอยู่ในรูปนี้นะครับอยู่ในสอง ด้านนี้ก็จะมีจริงๆหมวกก็จะมีหมุดฮานมีหมุดฮานแล้วก็จะล็อกเข้ากับหมวกกันน็อกเลยนะครับ โอเคครับ
นี่คือใส่ได้ทุกรถเลยไหมฮะ
ใช่ครับใส่ได้ทุกรถเลยครับใส่ได้กับ
จะ
ถ้าจะให้ดีก็คือเป็นเบาะที่ใช้สำหรับฮานหลบฮาน
circuit จะรถ อ๋อ
ใช่ครับ เป็นวัสดุที่เป็นคาร์บอน
คาร์บอน
ใช่เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับน้ำหนักเบาครับน้ำหนักเบา
ไฟเบอร์ คาร์บอน
ตัวนี้ก็ทางมอเตอร์สปอร์ตทางฝั่งยุโรปเองเนี่ย
นิยม
นิยมใช้ครับเพราะว่า เขานึกถึงความปลอดภัยเป็นหลัก safety เป็นหลักคือบ้านเราตอนนี้เนี่ย ก็มีใช้กันแล้วก็มีใช้กันหลากหลายแล้วนะ